ถ้าพี่แดนมีปืนได้แค่3กระบอกจะเป็นอะไรครับ
อ๋อ shit ถ้าเกิดถูกกฎหมายในประเทศไทยปืน 3 กระบอก อย่างแรกต้องเป็นปืนสั้นก่อน
ครับ
Glock 19 นะครับ Glock 19 100%ไม่มีปืนสั้นอันอื่นที่ผมไว้ใจชีวิตนะครับ
19
ต่อมาSMG นะครับ
B&T เปล่า
I mean นี่เลย
อ๋อ Scorpion Scorpion Scorpion
CZ Scorpion นะครับ ผม ชอบที่สุดเลย ผมชอบ CMMG Banshee
ครับ
แต่เพราะว่าผมเกิดมา wrong handed มือซ้าย
โอเคโอเค
แล้วเวลายิงปอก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 มันเข้าหน้าหมดเลย
ครับ
option ต่อมาก็เป็น CZ Scorpion นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราเปลี่ยน ergonomics มันระดับหนึ่ง มันจะเป็นปืนที่ดีมากเลย ปืนที่ 3 นะครับเฮ้ยปืนที่ผมชอบชื่ออะไรนะ ใครจำได้บ้าง กูบีอยู่ไหม
หันไปหันไปหันไป
ปืนที่ผมชอบคืออะไร ปืนอันดับหนึ่งที่ผมชอบคือปืนอะไร จำได้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ปืน308ที่ยิงวันนั้นน่ะ
5 minutes later.
ปืนที่ 3 ที่ผมต้องมีนะครับ
ครับ
ผมอยากได้มันเป็น survivalist นิดนึงก็คือ
ครับ
Ruger Scout Rifle It's fucking amazing. So
Why, why?
Colonel Jeff Cooper เขาเป็น Colonel ของ US Army นานมาก เขาบอกว่าถ้าเรามีปืนได้แค่กระบอกเดียว คุณจะใช้ปืนอะไร เขาก็เลยสร้างคอนเซปต์ว่าคุณมีแค่ปืนกระบอกเดียว คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง คุณล่าสัตว์ได้
ครับ
คุณไปสอดแนมได้ คุณไปสู้รบสงครามได้คุณป้องกันบ้านได้คุณทำได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
Jeff Cooper เขาบอกว่าน้ำหนักมันต้องห้ามเกิน 3 กิโล รวม scope แล้วเบามากเลยแบบแทบจะถือมือเดียวได้นะครับ
โอเค
สิ่งที่ 308 อันอื่นทำไม่ได้ที่เป็น bolt action มันเป็น long scope ที่แบบว่า อยู่ข้างหน้า
Eye relief อะไรอย่างงี้ป่ะ
eye relief long eye relief thank you long eye relief ปั๊บเวลาเอาปืนขึ้นมามันจะเร็วมากเลย
Yeah โอเค ครับ